สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการเดินเชื่อมต่อระหว่างป้ายรถเมล์ไปท่าเรือสี่พระยาครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเรานั่งรถเมล์มาจะไปท่าเรือสี่พระยามันต้องไปยังไงเนี่ยมันจะมีป้ายบอกครับผมว่าถ้าจะไปเรือท่าเรือสี่พระยาก็ให้เดินย้อนกลับไปครับ ก็คือจะอยู่ห่างกันประมาณ 330 เมตรครับผมเนี่ยเราก็เดินไปตรงนี้เลยครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เมื่อก่อนจำได้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีรถตู้สายต่อ 96 เต็มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้แทบไม่เห็นมีเลยครับผม เมื่อก่อนจำได้ สมัยที่ ผมเคย นั่งก็จะมารอรถตู้ที่นี่เต็มเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีหายไปหมด ไม่รู้ว่าเจ๊ง หรือเปล่านะ เนี่ยถ้าจะไปท่าเรือก็ไปทางซ้ายครับผม แต่เราก็ต้องระวังรถครับผมเวลาข้ามถนนนะครับ เราก็เดินผ่านโรงแรมนี้ไปครับผม เนี่ย เดินมาแล้วเราก็เลี้ยวไปทางขวาเลยครับ มันจะมีป้ายบอกนี่ฮะ ท่าเรือสี่พระยาเลี้ยวเข้าไปทางขวาเอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือนหรือว่าเขาปิด ต้องลองเดินไปดูก่อนนะผม ทำไมมันดูเหมือนไม่มีคนหรือว่าเขาไม่ได้เข้าทางนี้ อ๋อก็มีนี่นะ อ๋อใช่ใช่ก็เดินทางนี้แหละ แต่เห็นเขาเอากระสอบทรายมากั้นนี่เพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนครับผมก็เลยต้องเอา กระสอบมากั้นให้สูงนะฮะ เนี่ยเดินมาทางนี้ถูกแล้วครับผม เดี๋ยวรอให้คน มาก่อน นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่เป็นช่วง น้ำทะเลหนุนครับผมเขาก็เลยต้อง เอากระสอบกั้นให้มันสูงครับ โน่นโอ้น้ำสูงจริงครับ นะเดินมาก็ถึงแล้วครับท่าเรือสี่พระยา ก็สามารถเลือกเดินทางได้เลยนะครับว่าจะไปที่ไหนนะ แต่ว่าวันที่ผมมาถ่ายนี่มันน้ำสูงมากเลยนะครับผมดูดิ ทีนี้มาดูในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าใครนั่งเรือมาจะมาต่อรถเมล์มันต้องไป ยังไงครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็นไอคอนสยามครับผม เนี่ยถ้าจะไปป้ายรถเมล์แล้วก็เดินออกมาตรงนี้เลยครับผม เนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกว่าป้ายรถเมล์ไปทางซ้าย250เมตรเราก็ไปทางซ้ายเลยครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ยไปทางซ้ายก็ไปทางเนี้ย คือมันจะมีป้ายบอกอยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัวหลงครับ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องมาเดินในโรงแรมก็ได้นะครับแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยผมเลยมาเดินตรงนี้ดีกว่า จากนั้นก็ไปทางขวาครับผม ข้ามถนนตรงนี้ก็ต้องระวังรถด้วยครับ 187ที่เราลงเมื่อกี้มันก็จะอยู่ทางนู้นเลยครับผม ตรงที่รถเมล์187จอดก็คือท่าปล่อยรถเลยครับผม เป็นจุดจอดครับจอดรอเวลาออก รถตู้วินตรงนี้ก็คือหายไปหมดแล้วครับสายต่อ96เนี่ย เดินมาก็ถึงแล้วครับป้ายรถเมล์ แต่ถ้าต้องการใช้187ถ้าเห็นรถจอดอยู่นั่นก็ต้องเดินไปต่อนะครับผม
คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ